การถามเกี่ยวกับอาการของสัตว์กันดีกว่า ถ้าเราจะถามว่าสัตว์เนี่ยมีอาการอะไรบ้าง เราสามารถพูดได้ว่า What are the symptoms? Symptoms ก็คืออาการป่วยนั่นเองค่ะ หรือเราจะถามว่าสัตว์แสดงอาการอะไรบ้าง เราก็สามารถพูดได้ว่า What symptoms do they show? ทีนี้เราจะมาอธิบายอาการป่วยของสัตว์กันบ้าง ถ้าเราจะพูดว่าหมูของฉันเชื่องช้า เราจะพูดว่า My pigs are sluggish. Sluggish แปลว่าเชื่องช้านั่นเอง หรือว่าวัวของฉันอ่อนล้า My cows are tired. ไก่ของฉันไอ My chickens are coughing. Cough แปลว่าไอนั่นเองค่ะ หรือว่าหมูของฉันมีไข้ My pigs have fevers. Fevers ก็แปลว่าไข้นั่นเองค่ะ วัวของฉันแท้งลูก My cows have had miscarriages. Miscarriages แปลว่าแท้งลูกนั่นเองนะคะ ฉันคิดว่ามันติดโรคไข้หวัดหมู I think they are infected with swine flu. ฉันคิดว่านะคะ they are infected with แปลว่ามันติดโรคอะไรสักอย่างหนึ่งนั่นเองค่ะ Swine flu ก็คือไข้หวัดหมู ฉันคิดว่ามันมีไข้หวัดนก I think they have avian flu. Avian flu ก็คือไข้หวัดนกนี่เองค่ะ ถ้าเราจะพูดอีกแบบหนึ่งว่าฉันคิดว่ามันมีเราก็ใช้ I think they have สำหรับบทเรียนในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้แล้วนะคะ อย่าลืมกลับไปฝึกทบทวนกันมาด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ